ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอมคน พอ
แมตตี้เดอะคอมเมเดี้
แล้ วจะทำยังไง จะหลบไหม จะหลีกไหมจะเลี่ยงไหม ถ้าเลี่ยงไม่ได้ แล้วเจ้าจะทำยังไงดี ประสบการณ์จากคนโดนหอม
น้องชายครับ
ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอม
น้องปุยน้องโบครับ
ไม่ ยอม
ขอเสียงหน่อยจ้า
จะหลบไป
ให้สะเทือนวัดไปเลย
จะหลีกไป ไม่ก็หนี
สุดยอดลิเกไทย
เยื้องกายยายพี่ ทำทุกที ที่เจอ หอมขวา หลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา พลาดทีพลาดท่า กลับตาม เสมออยากหอมก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม ให้ลมขอไปให้สม ฝากลม เสนอ ดอกไม้จ้า ทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอเมื่อพบเมื่อเจอ คนมา พอ แก้มสาวก็ต้องมีหนุ่มดม ไม้ดอกหน้าชมก็ต้องโดน ดมดอกก็หลบหลบก็เจอหลบ เลยต้องย้อนนั่นสิฉันหลบคนหอมฉันโดนหอมทุกที หอมขวา หลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา พลาดทีพลาดท่า กลับตาม เสมออยากหอมก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม
จริงนะจ๊ะ
ให้ลมขอไปให้สม ฝากลม เสนอ ดอกไม้จ้าทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมา พอ แก้มสาวก็ต้องมีหนุ่มดม ไม้ดอกหน้าชมก็ต้องโดน ดมดอ มก็โลดลมก็เจอลม เลยต้องยอมนั่นสิ ฉันโลกคนหอม ถึงโดนหอม ทุกที
ขอเสียงมือสองได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นางเอกมาแรงนะแชมป์
โปรยทำไมเนี่ย
ไมค์ทองคำเก้า
เต็มมือ
น้องปลุยน้องบลู
โปรยเพื่ออะไรเนี่ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โปรยเพื่ออะไร
เผื่อมันจะสวย
อ๋อ โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ ธิดา องค์ดี
ขอบคุณนะคะ
ผู้มี ศักดิ์ ขอบคุณแม่กุ้งแม่พรนะคะ ผู้มี วงพัก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้ทอง
ขอบคุณนะแม่นะ
ทรงเครื่องประดับรับรองผิว พรรณผุดพอง คงค่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ภายในตำหนัก นางนาถธิ
ขอบคุณพี่ปา
ขอบคุณค่ะ
ดา
ขอบคุณแม่ไทยนะคะ
กษัตริย์ สูงส่ง เกิดอยู่ในวัดราชวงศ์ ศักดิ์ดำรง เลิศล้ำเรามีอำนาจวาสนา เกิดเป็นธิดา ผู้นำ
สองธิดาสาวครับดวงมณีและดวงมาร
ขอบคุณนะคะ
หัวทิ่มนม
ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณ
ขอบคุณ NP และ NR นะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณแม่สิริพรนะคะ ขอบคุณค่ะคิดถึงฉัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เสมือน
นี่
โชคนุนนะ
มึงเป็นโกงเหรอ อีเวนร้องให้มันนิ่มนวลหน่อย
เออ
นะพี่
นะครับ
นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เป็นทอม
คุณพี่พร
เอาไปทอม
เป็นทอม
นาทีติดจะเที่ยว
ขอบคุณพี่พรนะคะ
ขอบคุณแม่ใหญ่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่กำนันนะคะ
แม่ใหญ่ของหนูไม่มีง่ายแม่ เหมือน
ให้มันได้อย่างนี้
โชคนุน บุญลำนวย
คนพิจิกว่าคนพิ
รูปร่างสรวยน่ารัก หนูน้องพี่โนดถูกพระทำโทษอย่างหนัก ขำเหี้ยเลย
อีเหี้ยว่างดู TikTok มั้งว้าว
หนูน้องพี่โนดถูกพระทำโทษอย่างหนัก
โอ้โห
รูปร่างสวยนัก หนักหนา ขอเชิญพี่น้องมามองให้ถนัด หนูเองชื่อราตนาง
ว้าว
นาตี ดีใจ เพิดแพรว
โอ้โห
เอียเอ้ยเสียงดีหน้าหัดมวย
ไฟตกไปหน่อย
เสียงดีกว่านิสัยอีก
อ้าวอีชิบหาย
เอ้า
นาตีดีใจ เพิดแพรว มาวัดบัวแก้วเกสร เคยมาเล่น หลายปีก่อนวันนี้ ได้ย้อนมาใหม่ คนดูมากันไม่ใช่น้อย อยากจะขอแบ่งร้อยคนละใบ
ขอน้อยซะด้วยนะ
ฮะ มักน้อยช่วงนี้โควิดเขาไม่ค่อยให้กันหรอก ถวายบังคมไปเข้าองค์หญิง
ถอยบังคมด้วยไหมคะพระพี่นาง
ถวายบังกะโลทั้งสองพระองค์เลยไหมครับ
มึงจะไปทำอะไรอ่ะ
ผ่อนเผื่อพักผ่อน
หญิงเองให้นามว่าดวงมณีหญิงดวงมาร เป็นราชธิดาของเสด็จพ่อเทพบัญชาแต่ว่าเสด็จแม่ของเราทั้งสองคนสวรรคตไปแล้วเพคะ
เพคะ
น้องหญิง วันนี้เป็นวันสำคัญของน้องเป็นวันเกิดที่จำได้ เพราะทุกๆปีเสด็จแม่จะต้องพาพวกเราไปให้ทาน
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันคิดว่าเสด็จพี่จะลืมซะแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของน้องน้องตั้งใจ ว่าจะขอเบิกเงินในท้องพระคลังหลวงเพื่อไปแจกเทียทานให้กับคนยากคนจนเหมือนทุกๆปีนะเพคะ
ดีเลยจ้ะ
ดี จะได้ไปเที่ยวนอกวังกันด้วยไงใช่
ใช่
ใช่
ป่ะ
ช่วงเนี้ยโควิดเขา
อ๋อ
ลำบากองค์หญิงก็แจกจ่ายชัยทานเยอะๆเพคะ
เดี๋ ยวต้องป้องกันด้วยเขาต้องใส่กด
เดี๋ยวไปโอ้ต้องไปสวอปด้วย
ใส่กด สโมก
สวอป
สวอป
มึงจะมาสวอปทำไมอ่ะอีบ้า นี่
เอา
มึงแย่จมูกบ่อยไหม
ไม่รู้
ภาษาที่ไหน
อะ
มึงแย่จมูกบ่อยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
จมูกบานหมดแล้วน่ะ ฮะ
บ้านกูก็ไม่ได้แย่ตะหมูกกันดิ
เขาแย่อะไรอ่ะ
แย่ปาก โอ้เข้าไปทั้งครึ่งคน
นี่เขาใช้ไม้ระฆังแหย่นะ
แอบหัวเราะว่ามุกมึง
นี่แล้ววันนี้พร้อมกันหรือเปล่าจะไปแจกชัยทานน่ะ
ฟ้าหญิงเพคะฟ้าหญิงไปไหนหม่อมฉันสองคนเสด็จตามไปด้วย
น้องหญิงเพคะ
พี่ว่าเราไปขอเสด็จพ่อก่อนปีนี้เสด็จแม่ไม่อยู่ เดี๋ยว พี่จะพาน้องหญิงไปเองนะ
เจ้าดวงมาตั้งใจ เอ่ย ไม่อยู่ทา
เดี๋ยวจะตก
งไปขึ้นเฝ้า พระบิดา
กิ้งมาไม่สวย
ในคราวนี้ เราตั้งใจ เอ่ยแม่ดวงมณี บอกน้องยา ให้กับพี่
ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะจ๊ะ
วันคล้ายวันประสูติของดวงมาล วันนี้จะไปแจกชัยทานจากที่เฝ้าศิราชบิดากร ทั้งสองขึ้นเฝ้าศิราชบิดา จากนี้พบกับ เด่นชัยสายเพชรครับ รับบทบาทเป็นเทพบัญชาโอสนาภาครับรับบทบาทเป็นราณี และน้องปิ่นมุกครับ และสร้อยมุก นี่คือท้องพระโรงหลวง น้องสโนครับ
นัก ถิ่นสถาน ปังกะโขน ของพระ ผู้ทรชาวไทย สร้างความศรัทธา ให้ข้าไทย ด้วยการเททานทั่วถิ่น
องค์ราณี ทรงประทับ ทุกคนยอมรับ เรานี้ ด้วยความเมตตาสวามี ไม่มี
ใครที่ ดูหมิ่น ผู้ สืบวงศา ธิดากษัตริย์ มีความสามารถมากมายสุดแสนไทยสา ชาวประชาลำใส ไม่มีใครหมาย มองมาหมิ่น พระลาหลวง ดวงรัตน์ และลากษัตริย์สูงส่ง เสมือนดังเหมชาคง ชอบศาสตร์ประสงค์ ด้านศิลป์
พระทรงฝากฟังสร้างฝัน ไม่สนเรื่องการ ต่อสู้ พระทรงอุตส่าห์ เรื่อง ทางสู่ ไอ้ครั้นยามตอบสู้ ก็ไม่สิ้น ว่าทั่วทั้งเมืองเรื่องรัศมี ด้วยบารมี ผู้มิน
ถวายพระพรเลยค่ะพระบิดาของพระมารดา ขอบคุณพี่ชายนะคะ
ดินแดนแคว้นเทพบัญชา ปกครองโดยข้าพเจ้านั้นกษัตริย์เทพบัญชาพร้อมด้วย
ขอบคุณนะคะ
มหาราณีของข้าพเจ้า
รับรางวัลค่ะ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้
ประชาน้อยใหญ่อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทุกๆวันนี้ด้วยทศพิธราชธรรมของข้าพเจ้าไม่ว่า หัวมุมเมืองใด
เสด็จพ่อ
ไม่เคยคิดกระด้างกระเดื่อง
เสด็จแม่ทุกวันนี้
ลูก
หม่อมฉันยังได้ยินพวกนางสนมกับนางในติชินินทาหาว่าหม่อมฉันเนี่ยเป็นลูกเมียน้อย
ตายแล้วลูก ใครกล้าพูดกับลูกแม่อย่างนี้ โอ้แม่คุณน่าสงสาร ลูกคงจะน้อยเนื้อต่ำใจ ที่มีแม่เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายทั้งที่มเหสีฝ่ายขวานั้น สวรรคตไปแล้ว เจ้าพี่เพคะ ถ้าจะลบคำครหาเจ้าพี่ก็ควรจะแต่งตั้งลูกของเราดวงดาวขึ้นเป็นลูกหลวงสักอีกคนสิเพคะ
ไม่ช้านาน สิ่งที่เจ้าปรารถนา บิดาจะมอบให้กับเจ้า
สองธิดาขึ้นเฝ้าเสด็จราชบิดา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ถอยบังคมด้วยไหมคะ
พรใดล้ำคำใดเลิศพรใดประเสริฐจงเป็นของเจ้าทั้งสองคนด้วยเถิด ขึ้นเฝ้าพระบิดายิ้มแย้มแจ่มใส ในครานี้คงจะมีความอะไรในใจแจ้งมาเถิด
เสด็จพ่อไหมคะเสด็จพ่อทรงลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะไหมคะเสด็จพ่อ
เป็นวันอะไรนะ เสร็จพ่อมัวยุ่งแต่ภารกิจการบ้านการเมืองลืมไปสนิทเลยเป็นวันอะไรกันเลยลูก
คือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของหม่อมฉันแดงคะ
โอ๊ยตายบิดาลืมไปสนิทเลย แล้วที่ขึ้นเฝ้า เสด็จพ่อในวันนี้ต้องการอะไรหรือลูก
หม่อมฉันกับพระพี่นางอยากจะขอเบิกเงินในท้องพระคลังหลวงเพื่อไปแจกเชียร์ทานให้กับคนยากคนจนนะเพคะ
ก็เหมือนกับทุกปีใช่ไหมลูก
ใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันต้องการมากน้อยแต่ประการใดไปยังท้องพระคลังบอกว่าพระบิดาให้เจ้าทั้งสองคนไปเบิกเงินหลวงนะลูก
พระบิดาเพคะ
อะไรหรือลูก
คือว่า หญิงคนนี้ไม่เคยออกไปเล่นนอกวังเลยอยากจะทูลขอพระบิดาสักครั้งพระมารดา ขอหญิงเนี่ยเสด็จติดตามพระพี่นางทั้งสองไปได้หรือเปล่าเพคะ
ตายแล้วหญิงลูก อย่ายังคิดอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะศักดินาของลูกนะมันต่ำต้อยนะลูกไม่ได้มีตำแหน่งลูกหลวงเหมือนใครเขาเมื่อยามที่ลูกก้าวย่างออกไปนอกเมือง เขาก็จะไม่มีใครศรัทธาเคารพในตัวลูกอย่าไปให้ใครต้องดูหมิ่นเลยนะลูกนะอยู่กับพ่อกับแม่
ใช่เจ้าค่ะไม่ต้องไปหรอกเจ้าค่ะพวกฉันอยู่ได้พากันไปได้แต่ละแหนมต้องไปหรอกเจ้าค่ะ
พูดอะไร บิดาดูสิทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เห็นไหมเสด็จ
เห็นไหมเนี่ย
พูดจาอะไรต่อหน้าพระที่นั่ง
โอ้ยไม่ต้องไปหรอกเจ้าค่ะหม่อมฉันไปกัน4 คนก็ได้
เอางี้ก็แล้วกันในเมื่อเป็นประสงค์ของเจ้า เสด็จพ่อยินดีให้เจ้าไปกับพี่ๆเขาก็แล้วกัน
ขอพระทัยเพคะ
ไม่ต้องกลัวเรื่ององครักษ์เดี๋ยวจะจัดให้ไปคอยอารักขาเป็นพิเศษ
ไม่หมอบฉันจะพา
ขอพระทัยไปคะเสด็จพ่อ
ไปอีก
รีบไปแล้วรีบมานะลูกสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรพวกเจ้ารู้ดีเพราะฉะนั้นอย่าพึงปฏิบัตินะลูก
รับด้วยเกล้าเพคะเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
องค์หญิงเพคะเชิญเสด็จเพคะ
ติดจ้ะไปด้วยกันนะ
ไปเพคะ
ไม่ต้องห่วง เชิญเสด็จเพคะพี่นาง
ดูแลลูกเราให้ดีด้วยนะ
เพคะ
เราฝาก เจ้าไว้ด้วย
ครานั้นพี่จะพา เอ่ยแม่นุ่งคราไปให้ชัยทานเอ่ย
เชิญเสด็จเพคะ
ด้วยคาใด เราคนน้องเล็กเอ่ยขอตามไป
เพคะ
จะไม่จุกจิกกวนใจ อย่างแน่นอนบนไป
จริงๆนะเพคะ
อะไร
ถ้าเขาทำอะไรกันอะองค์หญิงเนี่ยโมโหนะ
รถยนต์ทะเบียน
โอ้หน้าแหมองค์หญิงนี่
4 กไก่ต่อเต่า 3159 4กไก่ต่อเต่า09ไปที่รถด่วนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก